มานอนอยู่นี่พ่อเลา ฝันว่าได้ พญานาคเกี่ยวอยู่ต้นบักมี่
อืม
ตีหางใส่ต้นบักมี่ขึ้นเป็นเลข
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินจะโทรสัมภาษณ์น้องเม่เนาะค่ะ ซึ่งน้องเม่เพิ่นอยู่ไกลก็เลยบ่ได้ สัมภาษณ์เพิ่นมื้อนี้สิได้โทรเอาเนาะค่ะก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะค่ะช่วงนี้ก็โควิดหลายคันสิไปหาน้องเม่น้องเม่ก็อยู่ในเมืองพุ่นเนาะค่ะก็เลยบ่ สิได้โทรเอาเด้อค่ะ น้องเม่เพิ่นให้งวดที่แล้วถ่ายบัตรประชาชนเนาะเพิ่นฝันว่าเขายึดบัตรประชาชนไปสิเป็น328ซึ่งเพิ่นตัดเลนมันก็เข้าเนาะค่ะ เข้า3883เนาะที่เพิ่นได้ ซึ่งน้องเม่เพิ่นก็ได้มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะงวดนี้ก็สิพาตามน้องเม่คนมีเส้นลูกหลานพญานาคเนาะค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องจะหาแนวทางได้ดีๆ อาจารย์แม่นๆ มาฝาก FC เนาะค่ะ ก็อย่าลืมอีกอย่างเนาะค่ะก็ขอ ฝากสบู่นาขาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะก่อนเราจะเข้าเรื่องก่อนจะโทรสัมภาษณ์ก็ขอฝากสบู่นาขาวเนาะค่ะ สบู่ล้างหน้านะคะก้อนละ25 บาท5ก้อนขึ้นไปส่งฟรีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ฝาก FC ไว้ จักหน่อยนะเด้อค่ะ เรื่องของสบู่ล้างหน้านะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ 0646348457 นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มาฟังแนวทางของน้องเม่นะคะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวใดหรือเพิ่นจะฝันแบบใดเนาะค่ะ เพิ่นมีเส้นนะคะ เพิ่นเป็นลูกหลานพญานาค องค์ปู่สิมาบอกเพิ่นอยู่แทบทุกงวดเนาะที่เพิ่นได้เพิ่นเลขเพิ่นเขาแม่นเขาดูนะคะ ค่ะมาฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเม่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อยากสอบถามแนวทาง งวดนี้ฝันดีไปเนาะค่ะน้องเม่
งวดนี้ฝันเห็นปู่ พ่อของพ่อนะจ๊ะ
อ๋อ อันพ่อของพ่อสิทธิ์เนาะ เพิ่นเสียไปแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ฝันว่าจั่งใดแน่จ้ะ
ก็ฝันว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพิ่น ก็เลยย่างไปถามเลาเอ้าพ่อมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ หนูเอิ้นเลาแต่พ่อพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็กูก็มาอาบน้ำกูก็อยู่แต่นี่ล่ะกูบ่ได้ไปไสดอก บัดทีนี้ก็เลยบอกหลาน ว่าอย่าบอกไผเด้อว่าพ่ออยู่นี่นะ
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกหลานว่าซื้อไว้แน่เด้อล่ะพะนะซื้อไว้แน่เด้อ อันพ่อให้20เด้อล่ะ
อ้าว
ถูกแล้วซื้อไว้แน่เด้อล่ะพ่อให้20มานะถูกแล้วซื้อของหวานให้พ่อกินแน่เด้อพ่ออยากของหวานเพิ่นว่า
โอ
บ่เชื่อไปเอิ้นย่ามา
้
ในฝันนั่นไปจูงแขนย่ามา ว่านั่นเบิ่งอีพ่อเลานั่นมาอยู่นี่เพิ่น แล้วก็เลยบอกเมียเลาจับมือเมีย ซื้อแน่เด้อ20ย้ำ20เลาบอกหั้น
อืม เพิ่นอายุเท่าใดค่ะคุณตา
ตาเลาอายุ71ปี
ที่เพิ่นเสียน่ะแม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
เอ้ามันออกไปงวดบ่หันนี่ตัวนี้เนาะ เจ็ด
แต่ว่าได้เลขพ.ศ.เกิดเพิ่นน่ะ02
โอ้อันพศเกิดเพิ่น
2502แม่นบ่น้องเมย์
แม่น
อื
แม่นจ้ะ
ม ฝันที่ไหนฝันที่บ้านเราหรือว่าฝันที่ไหน
ฝันอยู่ไอ้กงแก๊สหม้องเฮ็ดงานนี่ล่ะจ้ะ
โอ้
อันบ้านเลขที่คุณตาเพิ่นที่เพิ่น อยู่นะบ้านเลขที่หยังคะน้องเมย์
บ้านเลขที่75น่ะ
75ตัวเดียว
แม่นจ้ะ
อืม
บ้าน75อายุเพิ่นนี่71ปีมันออกไปบ่หันนี่เนาะ ฝันเห็นคนตายเนาะ
75ก็ออกไปแล้ว
แม่นจ้ะ
ฝันเห็นคนตาย ตาเพิ่นอายุ70
71
น้องเมย์มักตัวใดเนาะบาดนี้อยู่ในนี้
มัก20กับ71
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยคือว่า20
แม่น
20กับ 71
แต่ว่าพ่อเลามานอนอยู่นี่พ่อเลา ฝันว่าได้ พญานาคเกี่ยวอยู่ต้นบักมี่
อืม
ตีหางใส่ต้นบักมี่ขึ้นเป็นเลข
กสิทธิ์นะบ่
แม่นจ้ะ
อืม
เป็นเลขหยังค่ะบัดนี้
เป็นพ่อเลาว่าตี ไอ้พญานาคตีน่ะ เพิ่นเอาหางเพิ่นตีใส่ต้นบักมี่น่ะพ่อเห็นเป็น 71พ่อก็
อืม
ว่าบ่แม่นสิออกตัวเก่าบ่ พ่อว่า
อื ม จะออกตัวเก่าเนาะน้องเมย์เนาะ ไม่แน่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
แม่น
อืมฝันเมื่อคืนเนี่ยครับน้องเมย์
อันนี้หนู ฝันวังต่องวดเพราะ ไอ้เลขออกแล้วนั่นยามมื้อคืนมานอนหนูก็มาฝันเห็นปู่
ครับ
อันนี้ฝันต่องวด แต่ว่าเมื่อคืนนี่หนูฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าพญานาคอยู่นี่น่ะมีหลายองค์อยู่เด้อเพิ่นว่า
อ่า
อยู่หม้องหนูอยู่
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่ามีจักองค์เพิ่นมีแต่บอกว่าพญานาคอยู่นี่นะมีหลายองค์อยู่เด้อเพิ่นมาบอกแบบนี้
อืม อืม
แต่ ก็เป็นเสียงพ่อเจ้าของแหมจ้ะเป็นเสียงพ่อ
อืม พญานาค ก็สิบ่มีเจ็ดอีกบ่น้อฝันเห็นพญานาค บ่เจ็ดกับแปดเนาะ
แต่หนูก็ย้านว่ามันสิมีเจ็ดอีก
อืม น้องเมย์ว่าสิเป็นเจ็ดหยังส่วนตัว
น้องเมย์เข้ามาแล้วกี่งวดครับเนี่ย
ที่เข้ามาที่ว่าหนูถูกมาน่ะ
ครับผม
เป็น8งวด
อ้าโธ่
โอ้แปดงวดแล้ว
หมานขนาดตัวนี้บ่หันได้จักบาทน้องเมย์
งวด ว่าหันได้5,000บ่ได้คิดว่าสิซื้อหลายนะจ้ะ
อืม จ้า
ก็
อ่า
คือเฮา
ลองเบิ่ง
ก็งบบ่หลายเนาะซื้อไปตามงบคือว่าเนาะน้องเมย์เนาะ
อืมทีนี้ FC จะขอเบอร์น้องเมย์อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เอาเขียนเดี๋ยวเขียนเบอร์โทร เขียนหน้าด้วยกันเลยก็ได้
เบอร์ได้ค่ะน้องเมย์
094
094จ้ะ
946
946
2379
2 3 7
ใส่ข้างล่างก็ได้เออ
9
อืมเอา FC พื้นที่มันน้อยนะครับเนาะ
พื้นที่มันหน่อยเอา
094 946 2379แล้วน้องเมย์เนาะ
อ๋อค่ะคัน FC โทรหานี่คือโทรได้เนาะน้องเมย์เนาะ
จ้า
น้องเมย์ได้ดึงลอตเตอรี่ไว้ไปเนาะงวดนี้
บ่ได้จ้ะ ไปดึงไว้หลายใบแล้ว
โอ้ยดึงตัวไหนเนาะค่ะ
ดึง20กับ 02อ่ะ
โอ้ 2002เนาะ คือเน้นตัวนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ ก็เลขงามเนาะค่ะ2002ก็ได้ ค่ะเอาค่ะ มีแนวทางหรือว่าฝันดีจังใดก็ทักมาทางช่องในเด้อค่ะที่ได้เอามาฝาก FC เนาะค่ะสำหรับคนที่ติดตามน้องเมย์นะคะก็อย่าพลาด กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะหรือบ่โทรหาน้องเมย์ได้เนาะค่ะ 0949462379 นะคะ ค่ะขอบคุณน้องเมย์หลายๆค่ะสำหรับแนวทางในมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องเมย์
ค่ะนี่คือแนวทางสำหรับน้องเมย์คนมีเส้นเนาะค่ะ ซึ่งเป็นความฝันของเพิ่น FC จะแปลเป็นตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปซอยกันแปลได้เนาะค่ะ อันนี้คือเพิ่นมักพิเศษคือ20นะคะ71เพิ่นว่าอาจสิมาตัวเก่าก็ได้ แต่ก็อย่าลืมพ.ศ.เกิดของคุณตาที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะค่ะ2502 อันนี้ก็น่าสนคือกันเนาะค่ะคันแม่นตัดเลน3ตัวก็สิเป็น250 502 ตัวเดียวกันเนาะค่ะ FC กะทะเบียนบ้านเพิ่น75นะคะ ขอบคุณ FC ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ กะอวยพรให้ FC ทุกท่านสุขหมานร่ำรวยกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ FC เบิกทรัพย์นาคีถูกหวยรวยเบอร์กันสุคนเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปนี้ไว้ก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ